จะสอบถามอาจารย์เรื่องระยะร่นระหว่างอาคาร ในที่ดินเจ้าของเดียวกันครับทีนี้ผนังทึบทั้งสองด้านอาคารความสูงไม่เกิน15 เมตรทั้งสองหลังสามารถสร้างชิดกันได้เลยหรือไม่ครับอาจารย์หรือว่าต้องมีที่ว่างอย่างน้อย1 เมตรนะครับ
คือตรงนี้นะครับ ก็ถามมาก็เป็นนายช่างนะครับก็ดีแล้วครับที่ถามมาเพราะว่าเดี๋ยวมันพิจารณาผิดไป เพราะฉะนั้น อาคารสร้างในที่ดินเจ้าของเดียวกันเนี่ยเขาให้มีระยะห่างเท่าไหร่เนี่ยก็ดูในกฎกระทรวงฉบับที่ 61กฎกระทรวงฉบับที่61เนี่ย
ครับ
ก็คือออกมาแทนข้อ48ในกฎกระทรวงฉบับที่55ซึ่งเขียนไว้ไม่ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือความสูงอาคาร
ครับ
นะครับสองก็คือเป็นผนังทึบ
ครับ
หรือผนังที่มีช่องเปิดไหม
ครับ
จริงๆนะฐานนั้นก็ถามว่ามาจากไหน อ้างอิงมาจากอะไร
ครับ
จริงๆแล้วคือกฎกระทรวงฉบับที่61เนี่ย มันก็เหมือนกฎกระทรวงฉบับ ข้อที่50ในกฎกระทรวง55เนี่ย
ครับ
นะครับ เช่น ในส่วนที่มีผนังด้านนี้มีหน้าต่าง
อืม
ด้านนี้ก็มีหน้าต่าง
ครับ
แต่ถ้าสูงไม่เกิน9เมตรก็ห่าง2 2ก็เป็น 4เมตร
สี่ อืม ครับ
ทีนี้ถ้าด้านนี้ทึบ นะครับด้านนี้มีหน้าต่าง
ครับ
ก็ตรงนี้สามารถชิดเขตได้
อืม
ก็เป็นที่ดินเจ้าของเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็แสดงว่า2เมตร
ครับอืม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ก็บอกว่าผนังทึบเนี่ย
ทั้งสองด้าน
สามารถที่จะสร้าง ชิดเขตได้แต่
ครับ
ต้องสูงไม่เกิน15เมตร
อืม
อาคารนี้ก็คือสูงไม่เกิน15เมตร
ครับ
แสดงว่าสร้างชิดเขตได้เลย
อืม
ถ้าเป็นผนังทึบ
ครับ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้ เฉพาะผนังนะครับหลังคาเนี่ยอาจจะยื่นล้ำไปได้หรืออะไรได้
อืม
ไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับเพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะมาแบ่งแยกตรงนี้ได้
แยกอีกทีได้ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือเพื่อออกมาเพื่อให้ชัดเจน นะครับก็ถามมาจากหลักการหรืออ้างอิงมาจากมาตราไหนนะครับ
อืม
ก็คือ ก็มาตรกฎกระทรวงฉบับที่61 นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้บังคับไว้
ครับ ครับ
เมื่อไม่ได้บังคับไว้ก็แสดงว่าไม่ได้ห้าม
อืม
ก็สามารถคิดกันได้
ครับ
นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ